มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย้อนเส้นทางการเงินดีเจแมนและใบเตย พบยอดเงินเข้ามหาศาล วันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าว หลังจากทัณฑสถานหญิงกลางและเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ได้รับตัวจำเลยในคดีร่วมกันฉ้อโกงแชร์ ฟอเร็กซ์ สาม ดี ทั้ง หก คน รวมถึงนายพัฒนพลหรือว่าดีเจแมนแล้วก็นางสาวสุธีวันหรือว่าใบเตยเอาไว้ในการควบคุมเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดในรายการแฉได้ออกมาเปิดเส้นทางการเงินของดีเจแมนและใบเตย หลังถูกโยงคดี ฟอเร็กซ์ สาม ดี ว่าเส้นทางการเงินแมนและใบเตยเป็นระยะเวลา สี่ ปีไม่ต่ำกว่า สิบสาม ล้านบาท จึงเป็นสาเหตุว่าทำไม ดี เอส ไอ จึงเรียกมาสอบสวน ตอนแรกฐานะพยานสุดท้ายเป็นผู้ต้องหา เรื่องเงิน เก้าจุดเก้า แสนทั้งหมดมี สาม รายการ ตามที่แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้ว และมีค่ากระเป๋าแบรนด์เนม ยอดใหญ่สุดอยู่ที่ ห้าจุดห้า แสน ไปเที่ยวซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ยอดสุดท้ายที่โอนคืน เพราะว่าเขารูดบัตรเครดิตให้ ก่อนใบเตย จึงต้องโอนคืนส่วน Forex สาม ดี ดีเจแมนได้เริ่มลงทุนด้วยเงินก้อนแรก หนึ่งแสน บาท มีการเทรดเงินแล้วก็ได้รับปันผลจริง และเริ่มลงทุนเรื่อยๆ รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านบาท และได้ชวนแม่มาร่วมลงทุนด้วย เงินปันผลได้รับคืนทั้งหมด ดีเจแมนและใบเตยและผู้บริหาร Forex สาม ดี เคยไปทานข้าวด้วยกัน มีเงินไหลเวียนหลักสิบล้านบาท ย้อนเส้นทางการเงินดีเจแมนและใบเตยพบยอดเงินเข้ามหาศาล ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ